ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ คลิปแรกจากคลิปที่สองก็ห่างกันประมาณเกือบยี่สิบนาทีเนาะ เพราะว่าคลิปแรก อ่า ออยอัดไปก็ประมาณ อ่า เกือบสิบนาที เก้านาทีกว่า นี่นะคะ ผ่านมาแล้ว ยี่สิบนาที ครีมของ WPS ทั้งสองเซต เซตเล็กกับเซตใหญ่ ก็ยังปรากฏสีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็กระจ่างนะคะว่าครีมของเราไม่มีสารปรอท แล้วอีกอย่างหนึ่งขอย้ำเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปแรกคือเราทดสอบจากสารทดสอบนี้นะคะ ปรอทอะไรเนี่ย ปรอทในเครื่องสำอางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่แปดนครสวรรค์นะคะ เราใช้ชุดทดสอบนี้ ต่อไปออยก็จะมาทดสอบคือต่อไปคือมาร์กหน้าของ WPS นะคะ แล้วก็ตัวเซรั่ม ซึ่งสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ออยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวก็จะทำการทดสอบเลย อ่ะ อย่างแรกเอาของมาร์กก่อนค่ะ นี่ อ่า แกะมาร์กก่อนนะคะ ก็แกะเลย ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กับคลิปแรกก็คือตักครีมใส่หลอดทดลองนะคะ แล้วก็หยดสารลงไป เปิดให้ดูจัดๆนะคะว่ามาร์กนี่นะคะ ยังไม่ได้แกะใช้เลย เนียนกริบ นะคะ อ่า นี่ค่ะ เอาเลย ก็ใส่หลอดให้ดูกันจัดๆนะคะ ใส่ อ่ะ ก็วาง วางในแท่นพิมพ์เหมือนเดิม อันนี้เรายังไม่ได้เอาเซตเล็กกับเซตใหญ่ออก เราวางริม สุด นะคะ แล้วตัวต่อไปเราจะทดสอบพร้อมๆกันเลยก็คือ Double Face Lip Serum นะคะ ของ WPS อ่ะ แกะเลยค่ะ ก็จะทำการทดสอบให้เห็นพร้อมๆกันไปเลยทีเดียว จะได้หายข้อคอรหานี้นะคะ ก็จะมีจุกปิดไว้อยู่ ก็ดึงจุกออกเลย แกะออกนะคะ แล้วก็หยด ตัวเซรั่มลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นสีออกส้มๆนะคะ เซรั่มเรา อ่า นี่นะคะ หยดไปแล้วก็วางค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวทำการหยอดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวออ่ะ น้องหยอดเลยค่ะ หยอดลงไปเหมือนเดิมค่ะ หยอดไป อ่า โอเค งั้นก็มาเจอหน้าออยเหมือนเดิม หยอดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัว มาร์ค หอมมาก กลิ่นนมสุดพลัง ทำเหมือนเดิมนะคะ เขย่า คือออยได้คุยกับคนที่เคยตรวจนะคะ ว่าถ้าเกิดครีมไหนแบบ มีสารปรอทที่เป็นอันตราย เขย่าไปก็จะมีสีแบบส้มๆเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เขย่าให้ดูนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่เลย ให้ดูเนื้อครีมคือเซรั่ม ใครเคยใช้เซรั่มเราก็จะรู้ว่าเซรั่มของเราออกส้มๆ เป็นเนื้อครีมเหลวๆ ซึมซับง่ายนี่ เขย่าเหมือนเดิมมอก <laughs> มีเสียงประกอบ เห็นไหม เซรั่มก็แตกตัวก็เป็นเหมือนเดิมอย่างนี้ ก็ยังไงก็คงหายข้อสงสัยนะคะ นี่ทั้งหมด สิบ ตัววันนี้ที่เราทดลอง ขอย้ำนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นแบรนด์ WPS แบรนด์เดียว คือเราก็อยากให้ลูกค้า WPS นะคะ ไว้วางใจในตัวเรา เพราะว่า WPS ตอนนี้ก็ครบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ เราเติบโตแล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว เนื่องจากคนส่วนใหญ่ใช้ครีมเราแล้วก็รู้สึกดี แล้วก็รีวิวทุกรีวิวของเรานะคะ เราพูดได้เลยว่าเป็นรีวิวจริงจากผู้ใช้จริงนะคะ เราไม่เคยมาแบบว่าให้ตัวแทนมาแอบทำรีวิวปลอมขึ้นมาแบบอวยกันเองหรือว่าออยกับปู้แอบชมกันเองหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีสาบานได้เลยค่ะว่าทุกรีวิวของ WPS นะคะ เป็นรีวิวจริงจากลูกค้าที่ใช้แบรนด์เราจริง เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเหมือนกับว่าคนเราอ่ะแบบขายของแก้ผ้าหน้ารอดอะหลอกคนอื่นเดี๋ยวสักวันก็แบบความจริงก็รู้เพราะว่าอีกอย่างนึงอ่ะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อที่ออยหรือปู้หรือว่าตัวแทนนะคะ เราก็จะบอกเสมอว่าเราอยากให้ลูกค้าตัดสินใจจากรีวิวแล้วก็อ่านเอาเอง คือ ทุกๆอย่างอ่ะคือเราเป็นผู้ซื้อเป็นผู้บริโภคเรามีสิทธิ์ตัดสินใจ คือไม่จำเป็นต้องเชื่อเจ้าของแบรนด์ก็ได้ แต่วันนี้ที่ออยมาพิสูจน์ก็คืออยากให้รู้ว่าครีมของเราอ่ะปลอดภัยจริงๆค่ะ แล้วก็ยังไงก็ขอฝาก WPS ไว้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องต่างๆ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนนึงก็จะรีบทำให้สำเร็จเช่นอ่าอย.ครีม ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว เพราะว่าเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ตอนนี้อย.ที่เป็นแบรนด์ WPS เองนะคะ ก็มีตัวเซรั่ม ส่วนตัวอื่นก็ยังเป็นของแลบนะคะ แต่ก็เป็นอย.จริงจากแลบค่ะ แล้วก็เรื่องกระปุก คือตอนนี้กำลังทำเป็นการสกรีนแบรนด์ของเราเองลงกระปุก คือเราไม่ใช้สติกเกอร์แล้ว เพราะว่าเราเบื่อกับการที่โดนก๊อป แล้วก็แบบหาว่าแบรนด์เรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยทำ อ่าหลอมแล้วก็ สกรีนกระปุกตายตัวมาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเล่นเกมมาเยอะๆนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ WPS ของเรานะคะ บ๊ายบาย